สาธุโข สิปกัง นามะ อัปปิยาทิสนีทิสัง ขึ้นชื่อว่าศิลปะ แม้เช่นใดเช่นหนึ่ง ก็ยังประโยชน์ให้สำเร็จได้
เราจะพาทุกคนมารู้จักกับวิทยาลัยนาฏศิลปนครศรีธรรมราช สถาบันการศึกษาด้านดนตรีนาฏศิลป์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งของภาคใต้ ที่มุ่งเน้นในการอนุรักษ์ สืบสาน และปลูกฝังศิลปะการแสดงไทยให้คงอยู่ในหัวใจของคนรุ่นใหม่ วิทยาลัยนาฏศิลปนครศรีธรรมราช ตั้งอยู่ภายใต้สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม วิทยาลัยนาฏศิลปนครศรีธรรมราช เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นปีที่ สาม ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นปีที่ สาม และระดับชั้นปริญญาตรีหลักสูตรศึกษาศาสตร์ สี่ ปี โดยแบ่งออกเป็นสองสาขาได้แก่ดนตรีศึกษาและนาฏศิลป์ศึกษา ในส่วนของดนตรีศึกษาได้แบ่งเป็นสามสาขาย่อยคือ สาขาปี่พาทย์ สาขาเครื่องสายไทย และสาขาคีตศิลป์ไทย ในส่วนของนาฏศิลป์ได้แบ่งออกเป็นสองสาขาย่อยคือ โขน ละคร และยังมีการเรียนการสอนเกี่ยวกับศิลปะการแสดงพื้นบ้าน ได้แก่หนังตะลุงและมโนรา เน้นการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง โดยมีครูอาจารย์ที่มีความรู้และประสบการณ์ที่มีคุณภาพเฉพาะด้าน ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนทั้งด้านทฤษฎีและปฏิบัติ
พันนารายณ์ หัดขวา รามพระรายณ์ราชทัพมัน จับพันซ้อน
วิทยาลัยนาฏศิลปนครศรีธรรมราชแห่งนี้ เป็นสถานที่ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนรักและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ไม่ว่าจะเป็นประเพณีหรือขนบธรรมเนียมต่างๆ รวมถึงการฝึกมารยาท วินัย ความอดทน และบุคลิกภาพที่ดี นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง เช่นการไหว้ การให้เกียรติกัน เพื่อให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างอบอุ่น มีน้ำใจและสามัคคีกันเหมือนครอบครัว ถ้าคุณฝันอยากเป็นครูหรือศิลปิน และอยากเรียนรู้ศิลปะการแสดงไทย จากครูอาจารย์ที่มีความรู้และประสบการณ์ที่มีคุณภาพเฉพาะด้าน ขอเชิญชวนให้คุณมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัววิทยาลัยนาฏศิลปนครศรีธรรมราช บ้านที่ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่แห่งการเรียนรู้ แต่ยังเป็นรากฐานสำคัญของการสร้างครูรุ่นใหม่ ที่มีคุณภาพและเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย ศิลปะการแสดงไทยจะงดงามต่อไปได้ เมื่อมีคุณเป็นผู้สืบสาน
แล้วเจอกันที่วิทยาลัยนาฏศิลปนครศรีธรรมราช
ในทุกหาไทยเราศิลปิน